สวัสดีด้วยด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะ ก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วนะทุกคน แต่ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ที่เรามาดูกันนะ ก็มีผู้โชคดีได้รับไปแล้วนะครับ อาจจะตอบช้าหน่อยนะ ซึ่งเราแจกไม่เยอะนะครับ เราแจกอยู่ที่ สาม wallet นะครับ ใครที่เล่นกิจกรรมนี้ก็ดีใจด้วยนะ กับผู้โชคดีนะ แต่ใน อี พี นี้นะครับ เราแจกอยู่ที่ สอง ผู้โชคดี อ่า แจกอยู่ สอง ผู้โชคดีนั่นเองนะครับ กิจกรรมนี้เราจะแจกอยู่ที่ครั้งละ สิบ wallet แสดงว่า หนึ่ง คนนะครับได้ สิบ wallet อีก หนึ่ง คนนะครับก็จะได้ สิบ wallet เป็น ยี่สิบ wallet นั่นเองนะครับ เราแจก สอง ท่านนะครับ เราแจก สอง ท่านนะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับเป็นการใส่โค้ดเหมือนเดิมนะครับ ใต้ล่างคลิปนะครับ ในคลิปนี้เราแจกอยู่ สอง ท่านนะครับ ซึ่งแต่ละท่านจะได้อยู่ที่ยี่เฮ้ย สิบ wallet อ่า สิบ wallet ก็จะเป็น ยี่สิบ wallet นั่นเองนะ ในกิจกรรมนี้เรามีโค้ดให้เพื่อนๆกรอกนะครับ เราจะเช็คด้วยนะว่ามีคนติดตามไหม ถ้ายังไม่มีคนติดตามเราก็อาจจะไม่แจกใน อี พี ถัดไปนั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ ซึ่ง อี พี นี้นะก็จะมีโค้ดให้เพื่อนๆกรอกใครทันใครได้นะ H B Q Z P A สาม สี่ เก้า Q นะ แต่ในคลิปนี้นะครับเราจะเอาเฉพาะตัวภาษาอังกฤษเท่านั้น ให้เพื่อนๆเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนเป็นตัวพิมพ์เล็กและไม่เอาตัวเลขนะครับ มีแค่นี้นะครับ เพื่อนๆพิมพ์ได้เลยนะครับ มีกี่ตัวใส่ได้เลยนะ ใครทันใครได้ใครที่ดูผมบ่อยๆกิจกรรมนี้เราแจกสำหรับท่านนั่นเอง เจอกันคลิปหน้า อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ